ขอชิมนิดนึง ขอหน่อยค่ะแม่
ขออาชีพ
ยังชิมไปแล้ว
เป็นยังไง
อร่อย สวัสดีครับผมช่างตรงนี้ค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำส้มคั้น เกิดเหตุการณ์วิบากขึ้นนะคะ แม่ซื้อส้มมาแล้วก็ใส่ในตู้เย็นใช่ไหมคะแล้วผมก็หยิบเอามากินชิมแล้วลองชิมกันดูฮะอร่อยนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวถ้าเพื่อนๆอยากทำตามก็ส้ม100 บาทอะ
ประมาณ100 บาทใช่หนึ่งถุงนะครับแล้วก็มีอะไรลูกน้ำแข็งเกลือก็ไม่นิดหน่อย
ประมาณ 100บาท มีเกลือ มี น้ำแข็งแล้วก็มีน้ำเชื่อมแล้วก็มีเกลือ
แล้ว น้ำเชื่อม
แล้วก็มีส้ม
โอเค อุปกรณ์ที่หาได้ในครัวนะครับก็คือผ้าขาวบาง
แล้วก็มี
ตะแกรง
ถ้วย
เพราะว่าเราไม่มีที่คั้นน้ำส้มนะครับโอเคงั้นเราเริ่มกันเลย
เอาปัดที่เทนะเอาปัดที่ทาปัดจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดจะบอกว่าคุณเปรี้ยวมากเลยค่ะ
เริ่มจากแกะส้มแกะเป็นไหม
แกะส้มเลย
เอาไปล้างมาก่อนนะครับอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
แกะจากนั้นแกะเลย
นี่แกะควักเลยโอ้โห ได้แล้ว
เราจะแกะส้มนะครับ
แต่ขอชิมรสชาติหน่อย
ชิมได้ชิมเป็นไหม
ดูสิมันจะเปรี้ยวช่วยแบ่งครึ่ง อันนี้แบบเปรี้ยวสดๆเลยนะครับ
สงสัยจะไม่เหลือคั้นแล้วนะครับตอนนี้
เก็บไว้อีกลูกนึงไง
เนี่ย แต่ว่าเปรี้ยวไง เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
ทำไมลูกหนึ่งเหลือแค่นี้เอง
ก็ลอกกากออกหมดเลยนะครับนี่
เกือบหมดแล้วใช่ก็จะเหลืออยู่บ้างบางส่วน
ค่ะ
เส้นใยอาหารก็ยังพอเหลืออยู่บ้างนะครับนี่มันอารมณ์เหมือนประมาณเหมือนเกล็ดน้ำส้มเลยอะ
ข้าวมันเก็บส้ม
น้ำส้มเกล็ดเหมือนมินิเมดเคยกินไหมที่มันมีเกล็ดๆอะอยู่ก้นขวดอะ ตอนเคยกินไหม
โอ้โห
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพราะกากนี่เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไปด้วยตอนหลัง ไม่ทิ้งนะ โอเคไหม
แล้วของเหรอ
มีประโยชน์ไงกากใยอาหารไงส้มอ่ะ
อ๋อ เอาไว้ขี้อ่ะ
ช่วยระบบขับถ่ายใช่กิน
แวบ แวบ ปิดเลย
โอเคปิด ปึ๊บปึ๊บ
บีบนะ ย่า ไก่ไก่
เอา
วัด
หมดยางหมดยาง
นี่ ยังไม่หมดมั้ง ได้แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ยังไงอะพ่อ ได้ไหม
โอเคหมดแล้ว
นี่ส่วนที่เหลือที่เราบีบเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ
น้ำส้ม เป็นกาก
นี่คือที่เราได้แล้วครับน้ำ
นี่เราก็จะผสมแล้วนะ วาบเข้าไป
ว้าวเข้าไปว้าวน่ากินมาก
เชื่อมหน่อยน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมอร่อยไหมเนี่ย
ช้อนเลย
เนี่ย
ลงมาไปหน่อย นิดนึงนิดนึง พอ
คือบอกว่า เปลือกส้มมันนิ่มมาก
กี่คะแนนกี่คะแนน
100 คะแนน แต่บอกเราไม่เป็น100 คะแนน กากอ่ะพอมันกัดอ่ะมันกึกเลย
เหรอดีไหม
ดีน้ำก็หวานมากหวานก็ แถมเกลืออีกหน่อย
ชอบอะไรใส่เลยชอบขาดหวานก็ใส่หวานชอบเกลือก็ใส่เกลือ
ชอบเกลือ
อย่าใส่เยอะพอคุณเดี๋ยวเค็มเหมือนไข่นกกระทาเมื่อวาน
คนให้เข้ากัน ต้องคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
มันมีความหวานความเปรี้ยวๆหน่อย
อร่อยมากอะต้องใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็งโอ้ วับเข้าไป
ว้าวน้ำแข็งโอ้น้ำแข็งล็อกไอซ์เลยเห็นไหมมันจะไม่ละลายน้ำแข็งเนี่ย
เหรอ หวานๆเปรี้ยวๆ โอ้ยอย่าบอกว่ามันฟินมากครับ อาหารแบบนี้ไปฝากเพื่อนก็ชนแก้วมันกันเลยครับ สดชื่นมาก สวัสดี
โอ้เทแก้วได้เลยคว่ำแก้วเลยอ่ะ หมดเกลี้ยงเลยโอ้
มันเหมือนน้ำส้มคั้นจริงๆนะครับ แต่มันก็นุ่มดีครับมีเปลือกส้มเหมือน
กากส้มใช่ไหม กินแบบลูกกับกินแบบน้ำอันไหนดีกว่ากัน
แบบน้ำมันมีความหวานด้วย
มันใส่เราใส่น้ำเชื่อมไปเนาะนิดนึงเนาะ
ใช่ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่มากินนะ
ไม่ยาก อะไรเนี่ยโอ้น่ากินจังเลย
ผมขอกินนิดนึง ขอหน่อยค่ะแม่
สองอัน
ยังชิมไปแล้ว
เป็นยังไง
อร่อยแม่ให้กินนะ นี่ ฝีมือเองนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอยากให้ต้องทำอะไรหรือว่าจะให้กินแบบไหนคอมเมนต์ใต้ล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ